ครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันนี้เรามา บุกค่ายมวย ลูกทรายกองดินนะครับซึ่งเป็น เป็นสิ่งที่ประหลาดมากมหัศจรรย์ Amazing คือครอบครัว ตระกูลมวยเนี่ย ลูกทรายกองดินเนี่ยพี่น้องสิบหกคนท้องเดียวกัน ชกมวยกันหมดทุกคนเลยครับ และแต่ละคนตอนนี้ก็กำลังเป็นซูเปอร์สตาร์ แล้วก็ที่กำลังดังอีกท่านหนึ่งก็คือคุณติ๊บตระกูลมวย ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์และนักพากย์มวยชื่อดังของประเทศไทย วันนี้ก็คือวันอัง วันศุกร์ไม่ใช่ดีว่าอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับใกล้สี่โมงเย็นละนี่ฮะ เรามาที่บ้าน ครับแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินนะครับ จะต่อยเป้าโชว์ นี่พี่น้องจะช่วยกัน ในรายการมาดู ค่ายมวยระดับโลก เป็นสตอรี่ ที่ Amazing ที่สุดก็คือหนึ่งครอบครัวสิบหกคน ต่อยมวยทุกคน แล้วก็สร้างชีวิตด้วยมวยคิดอะไรอยู่วันนี้รู้สึกยังไง
รู้สึก ภูมิใจแล้วก็
น้ำตาซึมเหมือนกันนะเนี่ย
ดี ดีใจครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ ให้เกียรติมาเยี่ยมเยือนครอบครัว มาสอบถามมา พบปะพูดคุยดีใจมากๆครับพี่ไตขอบคุณพี่ไตด้วยนะครับที่แนะนำ คนดีๆแนะนำผู้ใหญ่ให้
ครับ
รู้จักแล้วก็ให้มาเอ็นดูครอบครัวผม
ครับขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่ไตอีกอย่างหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งของการทำ YouTube ผมพี่ไตก็คือคนสำคัญครับ เคล็ดลับเทคนิคตั้งแต่เริ่มต้นเลยจุดนั้นคือ จุดที่มันทำให้มันก้าวได้เร็วขึ้นด้วยครับ ขอบคุณพี่ไตครับผม
ด้วยความยินดีครับ โอเค ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ
ของจริงครับของจริงครับ
สวัส สวัสดีครับ
สวัสดีครับ